เฮ้ย
เอ้ยเนี่ย
นี่ไงเฮ้ยปกติแล้ว
เอ้ย
โอ้กระตุกจัดโอ้โหกระตุก
เฮียโอ
เออ
หายโอ้้ย
my god เฮีย FOV แม่ง FOV แม่งปรับได้125เหมือนเล่นเกม FPS ได้ยิงปืนอะ
motion blur กูไม่ชอบ
โอเคประมาณนี้โอเค
ปิดดิเวอร์ชันเบอร์ปิดได้ เฮ้ยนี่ไง
ไปไปไปกด F เลย
ไหนว่า motion blur
โอ้โห
เปิด อะไรนะพลังงาน
กด F
ที่ชั้นหนึ่ง
อะไรอ่ะ
อะไรอะ Special Book
Door check can be
กูกระตุกแหลกกระตุกแดก
highlight
Special Book เฮียอะไรวะ
อะไร
กระตุกแดกจัด
อะไรวะ เอาให้กูเอามาทำไมนี่
ไม่รู้ อะไรอ่ะ อะไรก็คลิก
เอาเลยแค่นี้
ให้นั่งได้ด้วยให้ดูนั่งได้ด้วย
นั่งทำไมอะ
ไม่รู้
แมวยักษ์แมวยักษ์
ไหน
เนี่ยดูที่เนี่ยมีลูกโป่งด้วย
ไหนแมวยักษ์ เฮ้ยแมวยักษ์
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูข้างหลังเลย
ทำอะไรได้อ่ะ
กูไม่รู้อะ
คิดเด็ด
หายเนี่ยห้องพลังงานอะห้องไหนไม่รู้
เปิดพลังงานให้โดน
อะไรอ่ะ
เฮียอะไรวะ
อ่า
ไอ้เฮีย
นี่อะไร
ไอ้เฮียแม่งเสียงเกี่ยวเฟ้ยไอ้สัตว์
แอ
ไอ้เฮีย
อันนี้ไงเจอละ ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเสียงแมวอ่ะ
มันปรับแสงได้ปะ
มันได้แค่นี้หรือเปล่าไปฉาย ไปห้องใต้ดินกัน
มันมีด้วย
เนี่ยไอ้สำรวจห้องใต้ดินโอ้โหโคตรมืดไอ้เหี้ยไฟฉายพ่อมึงไง
มืดจังวะโอ้ยไฟฉายดี
อะไร When dying is there other survive player
ดี
อะไรอ่ะ กดแล้วมันมีเลข
อินเจอร์
เมื่อผู้เล่นตายจะกลายเป็นผู้ชม
นับด้วย
Saving the page of being spectator
อ้าวแล้วกดนี่แล้วมัน
นี่แหละมีเวลาบอกเลย
มีนับถอยหลังด้วย
คืออะไร
กดแล้วมีรับเวลาถอยหลัง
ไม่รู้อะ
ระเบิดเวลาเปล่า
หมดเวลาอะไรอะ อันนี้คือ
แล้วกดแล้วกดแล้วมีอะไร
มันสอนเล่นเหรอ
รอ น่าจะ
เสียงอะไรอะ ฮะเสียงอะไร
ไหน
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
Call the elevator เย็ดเคมี
หมดแล้ว
อ๋อลิฟต์
ลิฟต์ด้วยห้องใต้ดินมีลิฟต์อ่ะ
อ๋อนี่ไงลิฟต์เปิดลิฟต์เอาเข้ามา ไปเลย
เฮ้ยมีชั้นสองห้องใจชั้นสอง พี่ยองไงวะ
กด C
ซีกดซี
เฮ้ยเปิดแล้ววะ
เฮ้ยเปิดละ
เฮ้ย
วัด
อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ
เว้ย้
ย
เงาเงาเงา
การ์ดอะ
Broken River หา ที่สับ อะไรเป็นอะไรพิษ
ไปทางโน้น
เสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
อันนี้ ไหน ไม่เห็นได้ยิน
เสียงกรี๊ดอ่ะว้าวว้าวว้าวอ่ะ
อ๋อเสียงทีวีเปล่า
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะ
ไอ้นัทตาย แล้ว
This is bad idea I know it's a bad idea
อันนี้อะไร interact
ที่นี่เป็นความคิดที่ไม่ดีเลยที่นี่มันมืดเกินไป
on
อะไรอะ
เฮ้ แผนที่คิดตั้งนาน
ทำไมมันวิ่งมาหาฉัน
มันคือเสียงอะไรเสียง
หรือนี่คือจุดจบ
ว้าวว้าวว้าวอะไรเนี่ย
เยสมีผี เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันบอกให้กดย่อตรงเนี้ย อะไรอ่ะนี่แหละ Don't let it see you อย่าให้มันเห็นคุณอ่ะฮะ นี่คือลิฟต์เรา not working
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
มันไม่ติดแล้ว ไม่ติดแล้ว
เอาไปติดแล้ว ข้างหน้าสุดเลย
มันได้ยินเสียงตีนของคุณเหรอ
อะไร
โอ้อะไรไม่รู้ดูดิ
โอ้กระโดดออกไปได้ไหม
อะไรเสียงอะไรอ่ะ
ตัวเหี้ยอะไรมาตัวเหี้ยอะไรมาตัวเหี้ยอะไรมาตรงนี้
The scanner scan around and show all sort of creepy thing nearby. Scanner ช่วยบอกจุดที่ผีอยู่
ฮะ
อยู่นี่ ผมได้สแกนเนอร์มา
แล้วพี่เกิดไหนอะ
มันอยู่ฝั่งเนี้ย
ถ้าพี่เกิดไหน เดี๋ยวพี่เกิดไหน
เฮ้ยมันกำลังมา มันกำลังมา มันกำลังมา มันกำลังมา
ไม่ย่อ ไม่อย่าเดินไป
เฮ้ยลบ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  เฮ้ยอย่ากูตายสัตว์ เอาตายหมดเลย
ไอ้เหี้ยตายหายไปหมดเลย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยตายหมดเกลี้ยงเลย
ไอ้เหี้ยตายหมดเลยสัตว์
ไป
อ้าว
อยู่ไหนกัน
พี่จ๋า
ใครตายวะใครตายวะใครตายวะ
ใครตาย
อยู่ไหนกัน
นี่ใครตายวะ
ไม่มี
ไม่มี
ไอ้เหี้ยมึงหนีกันได้ไงวะแก
อ้าว
โอ้ยเข้านี้ไม่ได้เหรอ
ต้องไปทางนั้นมั้งทางที่มันเดินไป ไปเอาของอะ
ไปดิปะ
จะไปไงมันเดินไปทางนั้นน่ะเนี่ยเครื่องสแกนน่ะเห็นมันเดินผ่านอยู่อะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs>
อยู่ไหนวะไม่อยู่ไม่อยู่
ไอ้
มันอยู่ฝั่งขวาขวามือ
เราเปิด map ได้แล้วนะเราเปิด map ให้แล้ว เราเปิด map ให้แล้วนะเปิดได้ดูได้ กด tab เปิดดู map ได้นะ
ไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เออแม่งเอ้ยทางนี้ก็มีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย พ่อมึงอะไอ้สัตว์
ลุก
ใครมันลากมาหากูเอาแล้วเอาแล้วนัด
เหี้ย ไปมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่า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 กูโยนทิ้งเลยไอ้เหี้ยของอะอ้าว
มาแล้ว เป็นกูวิ่งมั่วเลยเนี่ย
ไอ้หนูผิดทางไอ้หนูผิดทาง
เอาพี่ตายเอาพี่ตาย
เอาวิ่งมั่วนี่หว่า
หายละ
กลับไปทางที่มันมีให้ใส่คันโยก
ทางไหนวะทางไหนวะ
นี่ปะ
มีไหม
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห เอ๊ะ
เพื่อนเกิดก็ใส่ปุ๊บเพื่อนเกิดเลย
ยังไง
เพิ่งเกิดไหมไม่เกิดครับนี่ไงไม่เกิดด้วย
นี่ครับวิ่งยาวคนเดียวไม่เกิดครับ
solo player
เฮ้ยเกิด
เอาเกิดแล้ว
โอ้ยตกใจ
แน่นึกว่าจะไม่ได้เกิดเสร็จแล้ว
เฮีย ปิดไมค์ดิสปิดไมค์ดิส
โอ้หัวใจสบาย
เออเยี่ยอะไรมึงกัน
วิ่งมาข้างนอกแล้วเว้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
โอ้โห
เพลงสาวเฟก
เสียงกลาว
เสียงแม่งคุ้นจัดอะไฟมันนะไฟแม่งอย่างฟุ้งอะ
<laughs> ไอ้มืดก็มืดจริงๆไอ้สว่างก็โคตรสว่างเลย
โอ้
อุ้ย เหี้ยตัว
โอ้ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่เลย
ตัวเฮียเลยสัตว์
เอ้ยแล้วไหนอ่ะ
แล้วมันโดดใส่อะ
เออมันโดดใส่อ่ะ
แล้วงั้นเราก็วิ่งใส่
เราต้องวิ่งมานี่ก่อนหรือเปล่าเนี่ย
อันนั้นนี่มีเขียน
ไม่ใช่มันผิด
มันบอกให้ซ่อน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  อย่าอย่า อย่า อย่าไอ้บิ๊ก ไอ้เหี้ยป้ายมันเขียนว่า you better hide ไอ้เหี้ย
กลับลงไปอ่ะ
เฮ้ยมันต้องไปพร้อมกันหรือเปล่า
มึงเรากดย่อเดินไปได้ไหม
กลับ
มันบอกให้ซ่อนนะต้องซ่อนซ่อนยังไงวะ
ยอ
ไม่กลับไปว่ะเนี่ยเราเดินกลับลงไปว่ะ
คือต้องแบบเดินแบบมุดมุด
พอออกไปอ่ะ
แอบแอบมาข้างหลัง
เออ
อุ้ยมันเห็นมันเห็น
ไอ้เหี้ยโอ้มึงไอ้สัตว์ โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ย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 อย่า
อย่าเอามันมาทางกูดิ
อย่า
ทำไม
โอ้
ไอ้เหี้ยโดดอย่างนี้เลยอ่ะ
หายกันหมดยัง
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดใส่กูเลยแบบบึ้งอะสัตว์เลย
ตายหาหมดแล้วกัน ต้องย่อแล้วก็แอบแอบไปพวก
อ่าเข้าใจแล้ว
ตามของอ่ะ
เข้าใจว่ามันเรื่องอย่างนี้นี่เอง เนี่ย
ข้างหน้านะเข้าได้ไหม เข้าได้
เออฮะ solo player
โอ้โหเหี้ยเอฟเฟกต์เลย
มาแล้วดีนะเกิดไว checkpoint เยอะ
นี่อ่านป้ายอ่านป้ายอ่านป้าย When you dying there out the survival player อ๋อใช่ใช่
ไปแล้ววะ ก็อันเดิมนี่หว่าอันเดิม
มันจะบอก วิธีเล่นทำไมวะ
ปิดจากฝั่งตรงข้าม
กำแพงโคตรแตกอ่ะ นี่ไงมีสายไฟ MP slot
ไม่ได้หาอะไรชิปอ่ะ
เออหาอะไรมาใส่มั้ง
หาชิปมันหาย
ตรงนี้ก็สีแดง
You can carry up three small item
Collecting electronic box and pair them
คุณสามารถยก <coughs> ไอเทมเล็กๆ3อันพร้อมกันได้
เปลี่ยนปิดเสียงดิสพีท
อะไรเอกสารอะไร
นี่ตรงนี้เห็นไหมใส่ได้ไหมเอ้ย
ได้ละพี่ชี่ อุ้ยอะไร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  ไอ้เหี้ยวิ่งอย่างไวเลยวิ่งอย่างไวเลย
อะไร
ตัวเหี้ยมันวิ่งไปทางนู้นอ่ะ โบนัส puzzle master
ก็เชียร์แล้วไม่ใช่กู เฮ้ยนี่ไง อะไรอ่ะคีย์บอร์ด
ฮะ
Install the input device ตรงไหนอะ เอ้ยเอ้ย
ฮะ
เอ้ยเอ้ยอะไรวะอะไรวะ เฮีย
ฮะ
เจออะไรไม่รู้
อะไร
ตัวแบบไม่ถึงข้ออะ มาแล้วมาแล้ว ตัวเฮียอะไรวะตัวเฮียอะไรวะ
ตัวที่กูเจอที่แรกอ่ะใช่ปะ
โอ้ยมาแล้วเปิดประตูเปิดประตูไอ้เหี้ยมัน ไอ้สัส
ตัวเหี้ยอะไรตัวนิดเดียวเอง
ตัวนิดเดียวไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
ตัวนิดเดียวเองอ่ะ
เหี้ยตัวหี เราไปแตะดิเราไปแตะดิ
อ๋อเรา ลง
ตายนะ
แต่
ใช่
อย่า
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คืออะไรคืออะไรมันตามก
กูโดนูแล้ว
มันตามกู
มันเป็นลูกกระจอกมึงหรือเปล่า
ดูกระจอกเกียอะไรพิษ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพีท
เอาได้แล้ว
เออเอา
ได้ special book
พีท
ฮะ
แมวหาย
ทิ้ง
แมวหาย
ไอ้เหี้ย
เก็บมา ร้อยร้อยทั้งร้อยคือกลืนลงไป
อันเนี้ย special book หนึ่งเนี่ยเอาป่ะ
อันนี้ไม่ทำอะไรอันเนี้ยไอ้ input
special book อะ
ไม่รู้
ไอ้เช่นเนี้ยที่กูถืออยู่อะ
เศษอาหาร
ลองดูก่อน
โอ้
อะไร
นัดไม่มันไม่เป็นอันตรายนัด
กูไม่เชื่อ
เราเรียกลูกพี่มันมาหรือเปล่า
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกูโดนไม่เห็นเป็นไรเลย
มึงคนเดียวหรือเปล่า
ให้มันอาจจะแปลงร่างก็ได้
ไอ้เหี้ยแมวไอ้เหี้ยแมวไอ้สัตว์
ฮะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แมวก็เหี้ยแล้วตัวเหี้ยแล้ววะตัวเดิมอีกแล้ว
ไม่รู้
ฮะอันนี้อะไรอะ Strange Lady ผู้หญิงแปลกประหลาด
ฮะ
Hey you are so looking for way up I'm looking for the moon
เดี๋ยว
อุ้ยมิกชอบมิกชอบ
Oh I see จะเข้าใจ Have you noticed that how weird it is in this building
มิกชอบเลยเนี่ย นั่งรอแล้วกัน
ไม่รู้สึกแปลกบ้างเหรอที่ฝนตกที่นี่เออ I think the property
เดี๋ยวแคปรูปให้มิกดูก่อนนะ
ฉันคิดว่าเราอาจจะคิดเหมือนกัน Looking for the moon
ไม่เหมือนนะ
ทำไมคุณถึงตัวสูงจัง
เห็นที่
ขอบคุณฉันคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ ผิดปกติของฉัน Place the place
ไม่รู้
ที่นี่มีกฎมากกว่าที่คุณคิดอีกนะ
ไม่รู้อะไรทั้งนั้น
I'm looking for the moon ฉันกำลังมองหาดวงจันทร์คุณเห็นมันไหม ดวงจันทร์เหรอไม่เคยเห็นเลย แล้วดวงจันทร์ที่ไหนอยู่ที่นี่นะ It's massive it would fit inside this page
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย
แต่มัน เป็น ดวงจันทร์มันใหญ่มากนะมันไม่น่าจะเหมาะที่จะอยู่กับที่นี่ I thought everything is possible แต่ยังไงก็ตามอะไรก็เป็นไม่ได้ที่อยู่ที่นี่
ปาจี
ห้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้เปิดไปก่อน
Installation page อ๋อนี่ไง
อะไรอ่ะ
input device มันให้มาใส่ตรงนี้อ่ะ
นี่เหรอ ไหนวะ
เอามาใส่
อ๋อโอเคอันนี้มอนิเตอร์หาจากไหนอะ
อยาก สบายใจได้
เนี่ย Special Book เล่มแรก เดี๋ยวไปใส่เฮียวิ่งให้ไวเลยน้อง เล่มแรกมาแล้วครับ
เจ๋วแล้วนี่อะไรอ่ะ
หาจอมาใส่
มอนิเตอร์ มันเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมไอตัวโม่
ไม่น่า นี่มาแล้ว จะยังไงต่อ
ไหน จริง
Ask manager about password โอเค password The computer ask for password
password อะไร
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง Moon นี่แหละคือรหัสผ่าน Moon
Moon
Moon Moon
Moon M O O
M O O N
N อ่ะเออ
13
อะไร
This is the end of the demo นี่ demo จบ
This is the
แล้วอ้าว
end of the demo ไอ้เหี้ยจบแล้วโอ
เนี่ย โอ้
โอ้
ไม่มันเลย
โอ้ อะไรวะโอ้
โอ้ โอ
ซื้อ้เกมเต็มไปโอ้หาอะไรเล่นดีหาอะไรเล่นดีเฮ้ย
ย
เฮ้ยไอ้ยังไง
เฮ้ยเต้นด้วยดิ เต้นด้วยดิ
คือแกต้องยก
อุ้ย
ได้ไงอ่ะ
PC ไปโรงเรียนเล่น
กด G ค้าง
ได้ไงอ่ะ
เล่น
ดีออก
เล่นใหญ่
ผีเข้ามาแล้วแตกวงแตก
เห็นมาเลยวะ
ใคร ชนะใคร
มันตายแล้วเปล่าผีอ่ะ
เดี๋ยวก็เดินมามั้ง
เออ
ป๊อปเหรอ
จบแล้ว
ลมอยู่ที่ลม
อะไรวะไม่มันเลย
อะไรวะ
เรียบร้อนเหรอ